ไปนางไปอาจารย์ยุพารัตน์
อ่าพี่น้องครับพรุ่งนี้ก็หัวหน้าค่ายมวยอย่าลืมนะครับตื่นเช้ามานี่เอามวยไปเปรียบก่อนเลยนะครับ คุณบุญยนต์อย่าลืมนะคุณบุญยนต์
อ่า ไม่ต้องนอนดอกครับ
เอามวยไปเปรียบบ้านอาจารย์สุดใจเด้อ วันนี้ วันนี้บุญยนต์ยิ้มออกเลยนะครับเพชรทวีชัย เพชรมาวิน โอ้ ดีใจด้วยนะครับ
เออเพิ่นมาสองพันหนึ่งครับ อีกเจ็ดร้อยมีบ่น้ำเงินเสียนภาพมีอีกเจ็ดร้อยเอาบ่ เขามาสองพันแปดเอาว่างสองพันหนึ่งครับ เอาเยอะบ่ เอาบ่เอาทีได้เคลื่อนเพิ่นไป เออซ้ำไปยามอนไปโต เอาไว้สองพันหนึ่งก่อนนี่แหละปะ
อ่ะนภาบอกว่าเอาไว้วันที่สิบก่อนว่างั้น
อ่า ไปกลับก็สี่พันสองถ้าฝั่งละสองพันหนึ่งเกินไปครับส่วนต่าง คู่นี้มี สี่พันสองร้อยนะคะ
เอาละครับมาดูครับอาจารย์สวนฝ้ายครับ สวนฝ้ายเล็ก ท่านผอ.ณรงค์พรหมโลกาลุ้นอยู่ครับทางด้านมุมแดงน้ำเงินนี่คุณนภา โพเทียมเวียนนภาเกียรติวันชัย
เอา ทีมงานโปรโมเตอร์สิบพฤษภา
อ่า
ตลาดหนองไข่นก เอาสี่พันสอง
นภา นภาสมาร์ทโฟนโมบาย
สามยกสามยกทีเด็ดสายธนูบนเวที
อ่าคู่นี้ก็คุณครูยุพารัตน์บอกว่าให้อาจารย์ทีเด็ดขึ้นดีกว่าตัดสินไป เดี๋ยวจะนั่งให้คะแนน อ่ะมามาดูมาดูมาดู แทงแทง จับมา ออกอาวุธกันเยอะๆครับ เดชอุดมกับม่วงสามสิบครับคู่นี้ การสวนฝ้ายกับบ้านหนองไข่นก บ้านนาร่องท่านโน้น
เออไปถามนำ โปรโมเตอร์ถามหาทีมงานผู้จัดผมครับ เอาสี่พันสองครับสามยก สองสาวสวย
ณัฐพงศ์
ผู้ใดปวดหัวปวดแขวหรือว่าอยากนอนเฝ้าสิเมื่อก็มาบอกด้วยครับครูมวย ที่เหลือ
อ๋อคารวะฮ่องเต้วิธีหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คารวะได้ก็ลุกขึ้นมาใหม่
สู้ไหม ว่ากันไหมพักก่อนค่ะ ไล่เลียงคู่มวยคู่ต่อต่อไป คู่ต่อไปก็ณัฐพงศ์กับ เอ็กมรกตครับขึ้นมารอเลยครับ แล้วก็แจ้งทุนด้วยมีไหมทุนน่ะ ณัฐพงศ์เอ็กมรกตอยู่อยู่บลนักมวยน่ะ ซุปเปอร์ไอมา สองพันหนึ่ง เพชรออนอุมาก็ติดต่อ แล้วก็ ไฟลู่ลมกับสีสิงหาด้วยครับ
อ่ะไม่นับบนเวทีก็เหลืออีกสามคู่ครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันมาเชียร์กันให้จบนะครับ
เอ็กมรกตมา สี่พัน เอ็กมรกตมา สี่พัน ณัฐพงศ์สอสุวรรณติดต่อครับมีไม่มีรีบมาบอกเลยค่ะ ยกสองครับ วันนี้เสียไม้เพชรจิรายุเสียน้อยสอนอเสียโอลิฟ สามเสียโปรโมเตอร์ของเราขอบคุณแฟนมวยเซียนมวยท่านผู้เกียรติด้วยแล้วก็คุณวรจักรน้องเม็กนะคะผู้ประสานงานประสานคู่มวย ยกสอง สี่พันสอง นี่ เพชรชมพูเพชรสายฝน ยกสอง เพชรชมพูเพชรสายฝน สองเพชร ที่กำลังเจรไน มากันที่สามยกนะคะ สี่พันสองร้อย สี่พันสองยกสอง เพชรชมพูเพชรสายฝน เอาชื่อดีทั้งคู่ มีเพชรทั้งคู่ เหลืออีกหนึ่งยกนะคะ คู่ต่อไปก็ ณัฐพงศ์กับเอ็กมรกต ไปกับเท่าไหร่คุณหมอ เจ็ดพันนะคะคู่ต่อไปเจ็ดพันนะ นักมวยอยู่ไสล่ะ ไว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  ไปกับเจ็ดพันคู่ต่อไป ส่งนักมวยขึ้นมาเพราะว่าบนเวทีนี้ยกต่อไปยกสุดท้ายแล้วนะมวยหญิงคู่นี้เพชรชมพูกับเพชรสายฝน ณัฐพงศ์กับเอ็กมรกตขึ้นมาครับไปกับ เจ็ดพัน หลังจากนั้นก็ ซุปเปอร์ไอกับเพชรอ่อนอุมา ซุปเปอร์ไอมา สองพันหนึ่งร้อย เพชรอ่อนอุมาติดต่อ แล้วก็คู่ปิดท้ายไฟลู่ลมกับ ศรีสิงหา เยี่ยมแล้วก็แจ้งยอดเลยค่ะ หมดเวลาของพี่เลี้ยงครับเชียร์กันต่อกันนักมวย ยกสุดท้าย เพชรชมพู เพชรสายฝน ยกสุดท้ายนะ คู่ต่อไปไปกับเจ็ดพันนะ ณัฐพงศ์สอสุวรรณกับเอ็กมรกต
อ่ารอผลสักครู่นะครับ อาเสียน้อยจะมอบรางวัลนะครับอ่า
เชิญเลยค่ะ
นี่นี่ เสี่ยเวอร์นี่ก็ตัวแทนท่านสสวรสิทธิ์นะครับเสี่ยเวอร์
ครับอ่า วันนี้ขอบคุณท่านสสวรสิทธิ์กตินันท์ขอบคุณท่านมวลชน